ไม่สนครับเหมือนโกรธนะครับไม่นับใช่ไหมไม่นับใช่ไหมจังหวะนี้ต้องถอนหัวต้องถอนหัวตีกันเชียร์หันหลังหนีเลยครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เทปนี้ครับจะพาไปชมผลงานของนักชกไทยฟ้าสุระ ว.เพชรพูลอดีตแชมป์เวทีมวยลุมพินีครับที่ไฟนี้บุกเขมรเจอกับนักชกเลือดร้อนอย่างเมียนซกกา ติดตามรับชมกันครับคู่นี้บอกสั้นๆเพียงแค่ว่าจบแบบทารุณ และอย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะนะครับ มากันที่รายการนะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันสิบเจ็ด หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับที่กัมพูชา นักชกไทยของเราครับฟ้าสุระ ว.เพชรพูลครับไฟนี้เจอกับเหมียนซกกา นักชกกัมพูชาเจ้าบ้าน วันนี้ช่วงในพิกัด เจ็ดสิบ กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ รายการนี้ที่ที่เขมรนะแม่มาถึงนี่ อ่าลิงเกอร์มาก่อนเลยนะครับ มุมแดงนี่นักชกกัมพูชาเจ้าบ้านนะครับ เหมียนซกกานะฮะ ฝ่ายนั้นเจ้าตัว ยี่สิบสาม ปีครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับฟ้าสุระ ว.เพชรพูล หรือฟ้าสุระศิษย์สามทหารแม่แก ยิงแกค่ายกันเยอะนะสีเสื้อแกเยอะนะ สามสิบห้าปีนะโอ้โหอายุห่างกันพอสมควรเลยนะ ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรครับ อายุนี่ห่างกันหลายปีเลยทีเดียวนะมีสิบโอ้โหมีมีเท่าไหร่เนี่ย มีสิบ สองปีเลยทีเดียวนะมีสิบสองปีเลยทีเดียวนะสิบสอง สิบสามปีเลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าแก่กันเป็นรอบนะครับ แต่รูปร่างช่วงชกนี่ไปที่ฟ้าสุระนะครับฟ้าสุระนี่น้ำเงินนะนักชกไทยขยับเดินเข้าหาครับ เหมือนรู้ครับแหมมองตาเหมือนจะรู้ครับถีบโอ้โหถีบดอกนี้โอ้โหถีบล้มทั้งยืนโอ้โหแม่ละแล้วแกหันแบบเท่มากอ่ะเออถีบเสร็จหันหลังเลยโอ้โห แม่สามสิบห้าปีความเก๋ากระดูกมวยนี่ระดับโอ้โห อาจารย์มวยแล้วนะครับนี่ครับอ่าลิงเกอร์นะครับ โอ้ยกแรกนี่ แม่มันบอกอนาคตอะไรได้หรือเปล่าครับโอ้ดูแล้วเหนือเหนือกว่าเยอะนะเหนือกว่าชัดเจนนะแต่เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงครับ มาทีบตีนเดียวนี่ล้มทั้งยืนครับพยายามจะสาดแข้งขวาไปครับทางด้านของเหมียนซกกา นักชกไทยขยับเดินเข้าหากระแทกยับแย่หมัดไปครับแต่เจาะยางขึ้นแข้งครับ จังหวะนี้จับในพยายามจะจับในทีบครับฟ้าสุระทีบ เหมียนซกกาถอยตั้งรับเน้นจังหวะฝีมือครับทีบ ไม่สนครับอ่ะตีเกี่ยวมาจังหวะนี้ครับจังหวะแรกทีบไปก่อนนะเกี่ยวได้เกี่ยวปุ๊บชิงจังหวะสองทีบอีกครับเสียหลักเลยทีเดียวครับสำหรับเหมียนซกกา เน้นไปที่หมัดครับยิงหมัดครับนักชกไทยไม่สนครับตอนเข้าติดมุมสามเหลี่ยมกระแทกหมัดไปครับโอ้โหเรียกว่าเรียกว่าโอ้โหจังหวะดอกนี้ครับ แม่เกี่ยวล้มแบบชิวๆครับ อ่ะลุยกันต่อครับ แหมไม่เรียกว่ามาเดินบี้เดินบทขยี้ครับจิ้มด้วยลำตัวตอกด้วยศอกครับตอกด้วยศอกดีครับถอยออกมาครับเหมียนซกกางัดอัปเปอร์คัตครับ จังหวะนี้นักชกไทยไม่สนครับไม่สนเดินบุกอย่างเดียวครับจ่อยางไปหนึ่งทีกระแทกยับกระแทกยับนี่ครับแล้วก็เสียบด้วยเข่าครับ ขวางขวางแล้วแม่ขวางโอ้โหหันหันหนีเป็นไก่เลยครับโอ้โหเป็นไก่ไม่สู้เลยนะ โอ้กรรมการต้องเตือนครับว่าอย่าหันหลังอย่างนี้ครับเดี๋ยวโดนหนุ่มนะของพวกเสียมเออเดินครับ โดนโยนเข่าลอยครับดอกนี้ ยังเดินครับถีบโอ้โหล้มทั้งยืนอีกแล้วครับโอ้โหถีบไม่เรียกว่า เรียกว่าถอนรากถอนโคนเลยทีเดียวนะครับกระแทกยับไปครับพยายามจะสกัดด้วยแข้งครับสกัดด้วยแข้งอีกที ขวางขวางแล้วขวางขวางโอ้ยขวางคอคอคอแทบบิดแทบเบี้ยวโอ้โหกรรมการแยกครับอ้าวลุยกันใหม่ เดินครับทางด้านของนักชกไทยเราเสียบเสียบแล้วสับศอกหล่นครับกรรมการไม่นับครับโอ้โหใจดีครับให้โอกาสพยายามจะยิงหมัดครับไม่สนครับเหมือนโกรธนะครับไม่นับใช่ไหมไม่นับใช่ไหมจังหวะนี้ต้องถอนหัวต้องถอนหัวตีกันเชียร์หันหลังหนีเลยครับโอ้โห แม่หันหลังวิ่งหนีเลยครับกรรมการนับเลยครับโอ้แววตาแววตาบ่งบอกเสียมมันเอาจริงเออแววตานี่บ่งบอกเลยนะโอ้โห เสียมยาวจริงดิโอ้โห สับด้วยศอกครับ แล้วตามมาด้วยเข่าครับแหมคอมโบลูกนี้ หมดยกพอดีครับอ่ะขึ้นยกที่สามเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ กรรมการสับเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับนักชกไทยนี่ได้มาแล้วหนึ่งนับนะครับ แหม ไม่เร่งแล้วครับตอนนี้คงจะค่อยๆแบบฉายเน้นๆเนื้อๆครับค่อยๆเดินเข้าหาครับสกัดด้วยแข้งขวาครับถีบครับ ถีบอีกทีครับแหมสลับตีนถีบเลยครับตอนนี้พยายามจะนี่ครับติดมุมสามเหลี่ยมติดมุมสามเหลี่ยมรัดใต้ปีกครับทางด้านของนักชกกัมพูชาครับเหมือนสกราลัดใต้ปีกครับแหม อ่ะลุยกันต่อ นักชกไทยยังเดินครับโอ้โหนี่เดินเดินจี้ครับถีบถีบนำไปก่อนนะครับอาศัยความยาวช่วงชกที่ได้เปรียบครับอ่ามีกวักมือเลยบอกแม่เหม็นมึงมึงเดินมามั่งดิ แม่เชือกบานหลังตายห่าแล้วตอนนี้โอ้โห สัดด้วยแข้งขวาไปสองดอกซ้อนครับเหมียนซกกาถอยหลังติดเชือกอีกแล้วครับ ถีบครับพยายามจะสาดด้วยแข้งครับจังหวะนี้โอ้โหบิดล้มครับโอ้โห ง่ายๆเลยครับเหมียนซกกานี่ขาแข้งชักอ่อนนะดูทรงแล้ว ยกที่สามครับแหม่ชกมาสามยกมันก็ต้องมีโอ้จังหวะนี้โอ้โห หัวซ้ายตีนหน้าครับเต็มคางครับ โอ้โหล่วงทั้งยืนครับพี่น้องนับโอตาแววตาบ่งบอกอีกแล้วมันเอาจริงเสียมันเอาจริงโอ้โหนี่นี่นี่โอ้โหช้อนหน้าแกงดอกนี้เรียกว่าช้อนหน้าแกงได้เลยนะครับ โอ้โหอ่ะลุยกันต่อครับสองนับแล้วครับตอนนี้เหมียนซอกกาเอาไงดีเอายังไงดีครับโอ้โหนี่ครับดอกนี้ครับแม่บั้นเด้าแทบพินาศโอ้โห เตะตัดล่างอย่างนี้โอ้โหขยับเดินเข้าหาครับฟ้าสุระ สาดซ้ายไปครับสับด้วยศอก พยายามจะปั้มตีครับทางด้านของนักชกกัมพูชาโอ้โหโดนบิดดอกนี้ครับอู้ แม่ บอกเลยครับตอนนี้นาทีนี้ต้องบอกว่ามวยนี่มันผิดชั้นผิดประเภทครับ ยังเดินครับยังเดินอย่างต่อเนื่องครับนักชกไทยขยับเดินเข้าหาครับ จังหวะนี้ เลือกจังหวะครับเคลียร์เคลียร์แล้วนี่ครับแข้งซ้ายขึ้นไปครับเสียบขวางแล้วเสียบโอ้โหแทงเกือบถึงยอดหน้าแทงเกือบถึงยอดหน้า โอ้โหเหนือว่ากันทุกมิติครับงานนี้ครับ ไม่ต้องมาดูครับว่าเมียนซกกานี่ จะรอดได้กี่ยกครับโอ้โหแต่ชกไปชกมานี่แม่เขาดาวชีวิตเลยครับแต่หลุดอีกครับ ขยับขยับเข้าหาครับนักชกไทยขยับแม่ติดมุมสามเหลี่ยมจะตามเสิร์ฟสักหน่อยครับทีบนี้ครับ จังหวะนี้ขวางขวางแล้วเด้งตีครับโอ้ยนี่ครับกลางหลังครับตีชนิดเรียกว่าบั้นเอวนี่ แทบแทบพินาศเลยนะเอออ่ะลุยกันต่อนักชกไทยยังเดินครับกระแทกยับ วนหนีออกมาครับ สัดแข้งขวา ไม่สนครับ บังติดบังนะครับกระแทกยับมากระแทกยับแล้วไงต่อขวางขวางดอกนี้ขวางขวางแล้วยังไม่เสียบนะหัวใจดีจริงๆเลยโอ้โหต้องแต่งก่อนเสียบ แม่ฟ้าสุระโอ้ถีบยอดหน้าเหนือกว่าเยอะครับเหนือกว่ากันทุกมิติครับโอ้โหนี่ต้องต้องกอดปลอบใจนะโอ้โห บองไม่ไหวก็พอบองเออ ฟ้าสุระน่าจะบอกเงี้ยไม่ไหวก็พอบองเออ อ่ะลุยกันต่อครับ ยกนี้ยกที่สี่แล้วครับเดี๋ยวเกมจะจบแบบไหนครับแต่ดูทรงแล้วนี่แม่รอดยากครับ ชกไปชกมานี่ฟ้าสุระเหมือนไม่อยากทำเลยนะเออเหมือนไม่อยากทำนะเดี๋ยวจะเป็นตาบาปอ่ะนี่ครับ คุมเชิงครับยังไม่เร่งยังไม่เน้นนะครับให้ทางด้านของเหมียนซกกานี่ ออกวุธก่อนครับเหมียนซกกาก็กล้ากลัวครับออกไปกลัวเขาเอาคืนจริงๆอ้าวสองสองดอกก็นี่ครับโดนยกดำเทไปครับโอ้ย สาดขวามาสองดอกเอาเดินเลยครับคราวนี้ฟ้าสุราบอกรอแล้วรอมึงเปิดบอลเนี่ยแหละรอมึงเคลียร์บอลเนี่ยเคลียร์ล้มไหมครับกรรมการยุติการชกอายังยังไม่พอยังไม่พอกรรมการบอกพอเหอะบองพอเหอะบองกูไม่อยากใส่ซองพอเหอะโอ้โหบองเก็บชีวิตไปทำอย่างอื่นเถอะบอง โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห เรียกว่ามวยคู่นี้นี่ผิดชั้นผิดประเภทกันจริงๆครับฟ้าสุระวอเพชรพูลครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเหมียนซกกาไปในยกที่สี่กรรมการจับแพ้แบบเอาคาร์ดครับเรียกว่ามวยคู่นี้นี่เหม็นเนี่ยสู้อะไรมวยเสียไม่ได้เลยงานนี้บอกเลยครับว่าหวานเจี๊ยบ รับชมจบที่ร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ